ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับ สวัสดีครับกูกอกสเตชันครับ ไปดูกันครับ โอ้โห ใครมานี่ครับ
มาต้อนรับเลยนะ
เจน้อยครับ
ซ้ายมา
เจน้อยแวะมาเยี่ยมลุงพลนะครับ
ยังทำช่องอยู่เปล่า
อยู่ค่ะยังทำอยู่ก็ไลฟ์สดขายขายเสื้อผ้านะแม่แตนค่ะ
อือหือ นะครับสวัสดีครับเจน้อยสวัสดีครับ
ขายเสื้อผ้าเหมือนเดิม
อ่าถามหน่อยถามหน่อย
จ้า จ้า
คิดคิดยังไง
จ้าจ้า
อ้าว
แจ๋ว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 ประดาประดา
คิดฮอดหลายคิดฮอดหลาย
ประดาคิดถึงนะคะ
อืม
จ้า
ก็เป็นพี่น้อยนะครับ
พี่น้อยสวยขึ้นจ้า
เออ
สวยมาก
เจ๊น้อยเจ๊น้อยนะครับที่มาขาย
จ้าจ้าจ้า
เจน้อยไม่ได้มานานแล้วเนาะ
เสื้อผ้านะครับ
กินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อ
ตั้งแต่แรกๆนะครับ
จ้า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 
อ่า
ตั้งแต่ยัง
คนที่มาขาย
จ้า
ไม่มี
เสื้อผ้าตั้งแต่แรกเลย
โยมแม่โสระพีนะครับเนาะ
จ้า
อ่าอยู่ตรงแม่โสระพีเก่าเนาะพ่อเนาะ
มาแรกๆเลย
จ้า
เออ
ใช่
เออ
อืมแรกๆผมนี่แหละเป็นคนสร้างร้านให้
ตอนนี้กลับไปกลับ
จ้าเนี่ยช่าง
ร้านอ่าคนแรก
เออ
พงเป็นคนทำร้านให้ค่ะ
อันนี้รุ่นแรกเลยมั้งเนี่ย
รุ่นแรกรุ่นแรก
รุ่นแรกกับผมครับผมครับ
กลับ
นี่รุ่นแรก
ผม
แม่ค้ารุ่นแรกเลยนะฮะวันนี้มาเยี่ยมมายามพี่น้องบ้านเฮานะ
ค่ะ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  จ้า
บุญกฐินเนาะไป
ไป อุ้ยแกขาย
จ้าจ้า
วัดหาเรียน
ดี
จ้า
กันเด้อ
ก็
ก็เป็น
เห็นเห็น
จ้าก็ได้ไปอยากมา
กลับมาทำบุญเนาะครับเนาะ
เอ่อเจ๊น้อย
ร่วมบุญกับลุงพล
มาร่วมทำบุญ
นะครับ คนเก่าคนเดิมนะครับ
จ้า จ้า
แล้วก็
เป็นร้านแรกนะครับที่มาขายเสื้อผ้านะครับ
จ้า
พี่น้องเนาะ
มาร่วมทำบุญกฐินนะครับเจ๊น้อย
จ้าวันนี้ได้มาร่วมบุญกับลุงพลเนี่ยแหละค่ะ
วันนี้ใส่ชุดสวยมาก
มากับ
มาร่วมบุญ
สวย
สวยมากเลย
สามีและลูกเนาะ
อย่าว่าแต่ใส่ชุดสวยเลย
โอ้ยขอบคุณหลาย ๆค่ะ
มากับลูกสาว
คนก็สวย
ขอบคุณหลาย
สาวด้วย
ขึ้นเออ
เออคือเมื่อกี้
ๆค่ะ
ถ้า
อืม
มา
ถ้าในโพธิไม่
ค่ะ
มากี่วันครับ
ทักนะ
จำไม่ได้นะ
ไม่รู้มันจำไม่ได้
มากี่วันครับ
มามาวันเดียวเนี่ยแหละลูกมา
จำไม่ได้จริง
อ๋อ
มาแล้วมาร่วมบุญแล้วก็
ก็มา
ๆเออนะคะ
จะกลับเนาะ
จ้ามาร่วมบุญแล้วก็กลับ
โอ้โห
ค่ะ
จ้ะ
มาร่วมบุญกฐิน
ไม่หายไปนานเลย FC
จ้า
อืม
ก็อยากมายานยานมีท่าน
ไม่ทัน
ยานมีท่านลุงพลนะนะก็เลย
อ่า
ส่วนผัวไปเถอะไปร่วมบุญนะ
ครับ
จำได้หรือเปล่าร้านแกอยู่ตรงร้านเก่า
ลุงพล จ้าพอเคยมาอยู่นี่เนาะเคยมา
ครับผม
ตรงที่ตรงที่
ค้าขายอยู่นี่เนาะลูกเนาะก็
จ้า
บ้านของต้นฮัก
เลย เอ้เลย
ก็เลย
อยามาร่วมบุญน้ำเพิ่นคือเก่าล่ะค่ะเฮาเคยเอ็ดน้ำเพิ่นเนาะ
ครับครับ ครับ
ร้านชุมชน
ปีกายก็เอ็ด
จ้า
บ้านต้นหอม
น้ำเพิ่นก็เลย
ครับ
คึดไม่แล้วไม่ลืมอะอยามาไอ้เลยก็อยามา
อืม
ขายดี
เออก็เจ๊น้อยเขาก็สวย
ก็เลยส่วนเพิ่นมา
ไปอยู่ไหนก็ยังกลับมาที่เดิมเนาะครับเนาะ
เหมือนเดิมนะครับพี่น้องนะครับเนาะ
จ้าขอบคุณหลาย
สวยกว่าเดิม
ๆจ้า
สวยกว่าเดิมสวยกว่าเดิม
ครับ
สวยกว่าเดิม
สวยทั้งสวยทั้งขาว
เดิม
มารอบนี้ออร่ามากเลย
โอล่า
เอ้า
ราศีจับนะครับทุกท่านเนาะ
ขอบคุณหลาย ๆจ้า
คุณนาย
เดี๋ยวเหมือน
จ้า
นะตอนนี้
คุณนายเลยอ่ะ
ถามข้าวแน่ร้านเป็นยังไงล่ะไง
จ้า ลานก็ได้สามเดือนกว่าแล้ว
โอ้ยกำลังไปต่างหักเนาะ
จ้าอีลาก็สาม
อืม
ภาพบรรยากาศเนาะมีของพี่น้อยกลับ
เดือนผู้ใหญ่ก็สี่ปีค่ะ
จ้า
มาเนาะแล้วก็
จ้า
มีหลาย ๆท่านเนาะ
จ้า
สวัสดีครับพี่น้อยสวัสดี
จำได้
จ้า
ครับสวัสดี
แอด
ขอบคุณ
ครับ
น้อยอ่า
ค่ะ
ก็เป็นเขามาอยู่ตั้งแต่
ขอบคุณหลาย ๆเด้อค่ะ
โอเคค่ะ ขออนุญาตลง
อ่า
เอ่อขาย
คลิปเพียงแค่นี้เด้อนะคะ
จ้า
เสื้อผ้าห้อยอะไรนะ
ตรงนี้แหละอยู่ตั้งแต่ฝั่งนี้แม่น
หอยคันลม
เออ
บ่
นี่
ห้อยห้อยล่มเนาะ
แม่นอยู่
จ้า
ไอ้ล่ม
ตั้งแต่ฝั่งนี้เนาะ
หอยคันลม
เออ
อ๋อ
ค่ะ
ย้ายไปย้าย
จ้า
แล้วก็
มาย้าย
จ้า
มาเห็นผม
มาย้ายไปเนาะ
จ้า
อืม
สร้างเอ่อ
อืม
เพิงเพิงขายของ
อ่า จ้าก็ให้ช่างพงมาสร้างให้
ก็ พี่น้อยเขาก็ไปติดต่อผมให้มาสร้างบ้านให้สร้างร้านให้
จ้า จ้า
ตอนแรกก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่ฝั่งนี้อะเนาะ
ก็สร้างสร้างแล้วก็รื้อรื้อแล้วก็สร้างสร้างแล้วก็
จ้า
อ่า
รื้อ
เพราะว่า
ลื้อไป
เออ
เพราะเพราะว่ามันเลยมาตรงถนนเนาะ
ลื้อมาเนาะ
ขอถามความ
อืมแล้วก็
เออ
รู้สึกหน่อย
ถอย
ตอนตอนนั้นแอด
จ้า
กลับไปบ้านแล้ว
แอนยังไม่มา
เออเอ๊ะ
ขึ้นฮอดกกอก
แอดแอนดู
ยังไม่
อยู่บ่คะ
ดูใน
มาหรอกยังไม่
คือฮอด
ใน
มาหรอก
เด้อแต่เนี่ยกลับไป
YouTube
อืม
บ้านก็คือฮอดคือเก่า
เออในช่องมากมือนะคะ
ขนาดคอยอยู่บ้านกกตูมคอยก็ยังคือฮอด
คือฮอด คือฮอดค่ะคือฮอด กลับไปก็คือฮอดคือเก่าจังจังได้มาอีกค่ะ
เพราะเพราะเพราะตอนนั้นยังมีต้นไม้ยังมี
ใช
จ้า
ยัง
่
จ้าจ้า
ยังมี ยังมีต้น
ยังไม่ทำอะไรเลย
ต้น
เนาะ
จ้า
ต้นอะไรนะของแม่โสระพีบาง
ยังไม่ทำอะไรเลย
จ้า
แล้วก็พากันเอาต้นไม้เรียงเรียง
เออ จ้าพากัน
แล้วก็มีคนขายของฝั่งนู้น
อันนั้นยัง อันนั้นยัง
กด
เออ
ตอนนี้สมัยก่อนเนี่ย
จ้า จ้าซ้อม
อื
ยังลำยังไม่เป็น
ลำ
ยังไม่ทำ
เลยก็
โอ้
อะไรเลย
พากัน
ยคือฮอด
ตรงนี้นะ
ซ้อมลำ
ใช่
คือเก้ากลับไปก็คือ
อืม
ซ้อมรำใช่ไหมแม่ถิ่นตอนนั้น
ฮอดคือเก้าจ้ะ
ซ้อมลำตอนนั้น
ยังซ้อมรำกันอยู่
อืม
สมัยนั้นนะเราก็พากันซ้อมลำ
จ้า
ซ้อมรำ
เพราะว่ายังไม่มีใครให้ลำ
ซ้อมลำ
แม่ค้ารุ่นแรก
เลยนะ
ไม่มีให้รำ
มา
นี่ครับ
แล้วก็ลำ
ที่ตั้งต้นแม่
นึกถึงบรรยากาศเก่าๆเนาะ
รู้กันก็พากันเรียนรู้ไปเรื่อยๆก็
จ้าทำ
ชื่อช่องอะไรเอ่ย
เป็นแล้วตอนนี้
เจ๊น้อยผ้าฝ้ายเรนูเหมือนเดิม
อ๋อ
โอ
ค่ะ
เจ๊น้อยผ้าฝ้ายเรนูนะ
้ช่องเดิม
FC ทุกคนใครอยากได้ผ้าฝ้ายก็ไปนะคะ
จ้า จ้า จ้าก็มี
ไปติดตามช่องเนาะ
FC กับ FC ลุงป้าแล้วก็ทุกคนนี่แหละเนาะเพิ่นก็ไปซอยอุดหนุนจ้ะ
จ้ะ
ก็ได้อุดหนุนค่ะโควิดมานี่ก็ได้อยู่ได้กินน้ำเพิ่นไปอุดหนุน
อืม เป็นเรื่องเอ้ยอยู่พุ่นขายดีอยู่บ่
ครับ
ก็ได้คู่มืออยู่ให้พงตั้งแต่ไปก็พอได้กินนะนะคะพอได้อยู่ได้กินพอได้ส่งลูกส่งเต้าพอได้ส่ง
อ๋อฝีมืออยู่เนาะ
อืม
งวดรถงวดเรืออยู่ค่ะเพิ่นก็ซอยเหลือ
อ๋อก็ถือว่าโอเคเนาะ
ก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆคนนะคะ ที่เพิ่นซอยอุดหนุนเนาะค่ะ
ค่ะ
อืม
เสื้อผ้า
อืม
แล้วก็ FC ลุงป้า FC น้องๆ F ไอยูทูบเบอร์ทุกคนนี่แหละค่ะเพิ่นก็หูจัก
โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
นอนมาอยู่บ้านลุงพลค่ะแต่ ก็ไม่เคยลืมเพิ่นค่ะเพราะว่าในมาอยู่น้ำเพิ่นก็อาศัยบนบารมีลุงพลแล้วก็ปู่เฮานี่แหละค่ะ
โอเคนะครับพี่น้องนี่ก็เป็น
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ค่ะ
แม่ค้านะครับ
ค่ะ ที่เคยมาอยู่นี่เนาะค่ะ
เก่าแก่นะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ละ
ที่มาบุกเบิก
ตั้งพงนี่ละเป็นคนทำร้านเธอค่ะ
อืม
ก็ขอขอบคุณทั้งพงหลาย ๆค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ คุณลุงพล
อืม
ครับ
ขอบคุณทุกๆคนนี่แหละค่ะ
ครับ
ครับ
อ่า
เจ้าค่ะเขาเคยอยู่น้ำกันเนาะจ้า
อ่ะมาแล้วก็อย่าลืมนะคะ บริษัทโมโนมโฮมซับจำกัด TP Skin
จ้า
นะ
อืม
จ้าจ้า
คะแล้วก็เซรั่ม TP ด้วยเด้อนะคะ พี่น้อยจ้ะ
จ้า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 
จ้ะ
พี่น้อยสวยและขาวขึ้น
มีนะคะข้างในมี
จ้าจ้า
มากอืมครับผม
สินค้านะคะป่ะ
ลุงป้าอยู่ข้างใน
โอเคนะคะ
โอเคครับ
จ้า
อ่ะ
จ้าเพิ่นคุยธุระก่อนเนาะ
เพิ่นเพิ่นคุยธุระก่อนเด้อจ้ะ
จ้าจ้า
ครับโอเคนะครับ
จ้ะโอเค
ขอบคุณมากนะครับ
นี่ค่ะก็ยูทูบเบอร์มา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ
นะคะมา ต้อนรับนะคะคนก็โปรยปลาย
แล้วนะคะนี่ค่ะ เอาระวังรถนะ
TC Channel นะครับ อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับกกอกสเตชันเลยนะครับ ขอบคุณครับ